ไอ้บักข้าวเหนียวเออนั่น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  ออกมา ออกมา มึงแลนเข้ามาแม่มันยังเราจะตามติดชีวิตข้าวเหนียวหลังจากที่เขาออกจากบ้านนะคือกิจะถ่ายไปเรื่อยๆอยากดูว่าเขาออกไปแล้วอ่ะเขาจะวิ่งไปไหนเขาจะไปสำรวจที่ไหนเขาจะไปหาเรื่องไก่เขาจะไปกัดหมาที่ไหนต่อหรือเปล่าข้าวเหนียวเขากลัวหมดแล้ว เหนียวเขากลัวแล้วลูก ไอ้ มันแลนหาไก่อีหลี มันแลนหาไก่อีหลีมาฆ่าดิหาเรื่องไก่เขาเจ้าหาเรื่องเสียเงิน มึงเห็นแม่มึงเป็นไอดอลบ่มึงหามึงเห็นอีสวยเป็นไอดอลบ่ฮะ ตามติดชีวิตข้าวเหนียวจังไหนนี่มันสิไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องตัวนี้นะ ถัดจากแม่ก็เป็นมึงบ่นี่ โอ้ยนอนอยู่กับปุกแล้วลูกนะสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ คือว่าทุกคนคงเห็นข้าวเหนียวมันปีนกำแพงบ้านหนีบ่อยๆใช่ไหมครับทุกคนก็คืออยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาปีนไปอ่ะเขามาโอ้ยอย่าน้องน้องลูกน้องน้องน้องเขาพยายามจะไปไหนไปที่ไหนยังไง ซึ่งวันนี้เราจะตามติดชีวิตข้าวเหนียว1 วินาที1กระเป๋อก็ได้ทุกคน <laughs> เราจะตามติดชีวิตข้าวเหนียวหลังจากที่เขาออกจากบ้านนะคือกิจะถ่ายไปเรื่อยๆอยากดูว่าเขาออกไปแล้วอ่ะเขาจะวิ่งไปไหนเขาจะไปสำรวจที่ไหนเขาจะไปหาเรื่องไก่เขาจะไปกัดหมาที่ไหนต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะว่าถ้าน้องออกไปแล้วอ่ะน้องจะวิ่งไปไหนไม่รู้มันพยายามจะไปไหนน้องเขาสวยเนาะเนี่ยไม่รู้มันพยายามจะเป็นลูกหนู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 เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดูไปเราไปตามดูกันเถอะโอ้หนูเพิ่งตื่นจะไปไหมเนี่ย ไปเราไปกันเถอะ อุ้มกัน อึดอึบ อุ้ยมันเปิดน้ำเอลปีมันเปิดน้ำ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  เหนียวตัวเดียวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวขอดูน้องก่อนวันนี้ดูน้องตัวเดียวดูน้องตัวเดียวปล่อยมันออกมาเลยปล่อยมันออกมาแล้วบักเหนียวตัวเดียวบักเหนียวตัวเดียวบักเหนียวตัวเดียวออกมาเขาเดียวมาไปแล้ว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 ไปเข้าบ้านเพื่อนยาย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  ยายยายเข้าบ้านเพื่อนเข้าบ้านเพื่อน ออกมาดิออกมาดิบักเหนียวบ้าน ออกไปหน้าบ้านพุ่น เบคอนไม่อยู่แล้วลูก เบคอนพออยู่แล้ว ไอ้บักข้าวเหนียวนั่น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  ออกมา ออกมา มึงแลนเข้ามาแม่มันยัง มันมาส้นหลังคาเพื่อนพร้อมนะมันมาส้นหลังคาย่ายมันแลนมาหาเบคอนนะ
เบคอนไปแล้ว
เบคอนบออยู่แล้วลูก พี่เบคอนไม่อยู่แล้วหนูจะหาเรื่องใคร
ไปแล้ว
เบิ่งใหญ่มันเรียนจักไปสิเรียนไปสิเรียนมั่วๆค่านี่ มันมาไก่ต้องไปมั่ว เฮ้อ
รถตัดนั่นไหม ไปไป
มึง ไป จักใหญ่ มันก็จะเรียนไปทั่วมัน อย่าหาเรื่องเขานะ แล้วเขาบ้านเพื่อนมานี่ นั่น
หาเรื่องเหนียวพ่อเขาหาเรื่องเหนียวเก่ง
ไม่กัดไม่กัดกันลูกไม่กัดกัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน อ๋อนี่เขาเป็นแม่ลูกอ่อน
เหนียวแค่เดินมาดู
โอ้ยเหนื่อยหายใจไม่ทัน แม่ลูกอ่อน เขาเหนียวเขากลัวหมดแล้ว เหนียวเขากลัวแล้วลูก
เหนียวแค่อยากเล่นเองทำไมต้องเห่าเราเป็นเพื่อนกันได้เราเป็นเพื่อนกันได้อะ
บ่เป็น <laughs> เออบ่เออเขาไปแล้ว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 
เหนียวรำคาญมันตุ๊กติ๊กเหนียวไม่เป็นเพื่อนกับมันแล้วเหนียวรำคาญมันเหนียวรำคาญมัน
โอ้กินบอล ไปแล้วไปแล้ว ยาย โอ้ยกินบอลหูขี่หูดากนี่ เอาปล่อยมันดูปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมัน อ้าวไปแล้วไปแล้ว ลงวัดไปแล้ว กูเมียแล้ว หนูหนู มันจะไปทางไกล มันจะไปทางไกลบ่ได้ลูก ลูกบ่ได้บ่ได้ ลูกไปกัดไกลบ่ได้ลูก ไปกัดไกลบ่ได้ ไกลอยู่ใส่ตีตุกจับไปก่อนจับไปก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไก่ อยู่ไก่ยืนบ่ อย่ามาเรียนอย่ามาเรียน เดี๋ยวไปดักข้างคุณก่อน จับไปเด้อจับไปเด้อ จับไปเด้อ จับไปเด้อ เอาไปด้วยอย่างนี้ ไอ้ มันเลียนหาไก่อีหลี มันเลียนหาไก่อีหลีมาฆ่าดิ มันเลียนจับไก่อีหลีจับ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  นั่น มันเลียนหาไก่อีหลี เผลอรุดออกมาบ่ได้ตัวนี้มึง หาเรื่องไก่ข้าเจ้าหาเรื่องเสียเงิน มึงเห็นแม่มึงเป็นไอดอลบ่มึงหามึงเห็นอีสวยเป็นไอดอลบ่ฮะ อีสวยนี่ว่าจะหลุดออกมานี่ ไก่เพิ่นตายเป็นคอก เมื่อยได้ปะเนี่ย เอาพี่เอาพี่เอาพี่เอามาไก่ไก่ไก่เอามาไก่ไก่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามา มามามา มาอย่าตุกตีมันย้อนกลับอย่าตุกตีมันย้อนกลับอย่าตุกตีมันย้อนกลับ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 จับไว้จับไว้จับไว้อย่ามันหลุดจับไว้จับไว้ จับไว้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  จิกลิกจกหลอกเนี่ยบักฮานี่พัดมันแล่นไปหน่อยเดียวมันโค้งกลับมาเนาะ อุ้ยมันอยากไปหาไก่ อยากไปหาไก่มันเห็นไก่ ตามติดชีวิตข้าวเหนียวจังไหนนี่มันสิไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องตัวนี้นะ ถัดจากแม่ก็เป็นมึงบ่นี่ ฮะ
เห็นหน้าโง่ๆแต่เหนียวไม่โง่นะครับผู้ชมโอ้ my god ไม่น่าเชื่อเลยว่า
กลับเถอะ ไม่ไหววะ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องเมื่อนี้ เจ้าของไก่ เขาเจ้าปล่อยไก่ออกมาอย่างทุ่งหน้า เขาเจ้ามาสำรวจก่อนว่าไก่กูมีจักโตนะ นับเบิ่งโน่นนี่ไก่กูมีจักโตมีหาโตบ่ทันได้ตายบ่ทันได้ถือกัดมาค่านี่มันปล่อยหมาออกมานี่ไก่กูตายตอนนี้ญาติกูยันไก่กูตายบ่แม่นเด้อพ่อใหญ่หมาข่อยบ่เคยกัดเกาใจไก่ไก่ไก่ใจเจ้าเด้อนะ แผ่นสะดุดแผ่นสะดุดแผ่นสะดุด หมาเราไม่เคยกัดไก่เขาเลยนะคุณโธ่หมาเข้าไปกัดไก่ยายเพ่งผุน
ไก่เจ้า
เออ หมาเข้าไปกัดไก่ยายเพ่งผุน ซุมื้อนี้ยายเพ่งเพิ่นมีคอนโดหลายชั้นไปแล้วเข้าใจคาไก่ มาเร็ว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 กลับกลับเดี๋ยวกิ๊กจะให้มันหลุด เธอก็มาอยู่ในช่องเนี่ยจะ3 เดือนแล้วเธอยังไม่จ่อยลงเลยนะตุ๊กติ๊ก
จะอ้วนไปนะ
เรียนจับมากับว่าสันบ่จอยลงจากเถืออู้ไหมมันหอนเฮี้ยนอ่ะนี่ถือว่าเป็นการยกเวทไป
อะไรกันเนี่ยแล้วบอกว่าตามติดชีวิตข้าวเหนียวข้าวเหนียวเพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเองโดนจับกลับอีกแล้วโอ้ยทำเหมือนหนักทำเหมือนหนักทำอย่างกับเธอไม่อ้วน
ตามติดชีวิตข้าวเหนียวบอสเจ้า EP แรก EP เดียวจบได้บ่มีการเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ
ใส่สายจูงดีที่สุด
บัวตอนแรกอะคือจะเฮ็ดเป็นแบบว่า เป็นการตามติดชีวิตข้าวเหนียวไงว่าเอ้ยน้องพยายามจะปีนรั้วออกมาหลายครั้ง อยากรู้เหมือนกันว่า ปีนแล้วจะออกไปไหน ออกไปไล่ไก่ปะนี่โอ้ยมาฆ่านี่
เป็นเพื่อนเนาะ
เรื่องเขาเฮี้ยนบักเบคอนพุ่น เบคอนบอยู่แล้ว มึงมันเห็นเพื่อน ไปไปติงยังต่อยังต่อ ถึงหน้าโง่ๆแต่เดี๋ยวก็โง่จริงๆนะครับดูมันเลยมันเลยนะมัน
เดี๋ยว เปิดเสียน
ไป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  ปิดช่องสิลูก
สำหรับวันนี้ข้าวเหนียวต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ข้าวเหนียวนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้จุ๊บๆนะครับทุกคนโอ้พระเจ้าไม่ได้กัดไก่เลยไม่น่าตามจับชีวิตข้าวเหนียวเลย